ฮัลโหล ครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของชั้นปีที่ห้านะครับ ก็การแสดงนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้เลิศเลอ perfect นะครับ แต่ว่า พี่ๆทุกคนนะครับก็ ตั้งใจ ทำการแสดงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆปีห้าทุกคนเนี่ย ตอนนี้แทบไม่มีเวลาของตัวเองเลยนะครับการเรียนก็หนักนะยังอุตส่าห์หาเวลา มาซ้อมด้วยกันได้ครับจนออกเป็นการแสดงที่น้องๆได้ชมกันนะครับ ก็หวังว่า น้องๆทุกคนนะครับก็คงจะชอบมันนะ ปีนี้นะครับก็เป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับที่ พวกเราปีห้าเนี่ย จะได้อยู่ร่วมคณะกันกับน้องนะครับ น้องๆทุกคนนะครับ ก็ยังมีเวลาอยู่ในคณะอีกมากนัก นะ ระหว่างทางนั้น น้องๆทุกคนเนี่ย อาจจะเจอกับอุปสรรค หรือว่าปัญหา ที่จะเข้ามา ทำให้น้องๆเนี่ยเหนื่อยหรือท้อแท้นะครับ แต่ เมื่อไหร่นะครับ ที่น้องๆทุกคนคิดว่า ปัญหาที่น้องเจอเนี่ย มันหนักหนา มันไม่ไหว มันทำให้ ท้อมาก ให้น้องๆทุกคนนะครับ นึกเอาไว้เสมอเลยว่า พี่ทุกคนเนี่ย ขอเป็นกำลังใจให้ครับ